พี่ขาบคะสำหรับเมนูสร้างความแข็งแรงให้กับหัวใจวันนี้เนี่ยนกอยากจะนำเสนอ mackerel dip ค่ะ เพราะว่าในปลา mackerel เนี่ยจะมีแร่ธาตุอันหนึ่งที่ชื่อว่าแร่ธาตุเซเลเนียม ซึ่งช่วยให้หัวใจแข็งแรง แล้วก็ได้จากอาหารที่เรากินเท่านั้นร่างกายสร้างเองไม่ได้
อ๋อน่าสนใจมากครับน้องนก
นี่ค่ะพระเอกของเมนูนี้ปลากระป๋อง
อ่าปลากระป๋องรสอะไรอะครับน้องนก
อ๋ออันนี้เป็นปลา mackerel ในซอสมะเขือเทศนะคะพร้อมผักสามสีเทลงไปในเครื่องปั่น
โอ้โหเทใส่ลงไปเครื่องปั่นเลยใช่ไหม
ได้เลย
โอ้สะดวกดีนะครับเนี่ย
ค่ะเพื่อให้ dip ของเรากลมกล่อมเนี่ยก็จะมีมายองเนสใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็ให้รสชาติเขาเนี่ยเด่นขึ้นมาด้วยการใส่น้ำมะนาวประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ
อืม ครับ
<laughs> จากนั้นนะคะเราก็ปรุงรสด้วยการใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะแล้วก็ใส่ตามด้วยพริกไทย
โอเค
จากนั้นก็ปั่นเลยพี่ เนี่ยค่ะ
นี่ก็นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วเหรอครับโอ้ทำไมง่ายจังเลยครับน้องนก
เสร็จแล้วค่ะ พี่ปัญหาก็คือนกจัดตกแต่งให้มันสวยให้มันน่าสนใจเนี่ยไม่ค่อยเก่งค่ะ คือเรื่องนี้แหละจะต้องมารบกวนให้พี่ขาบช่วยใช่แล้วค่ะ
วันนี้มีผักอะไรมาบ้างครับ
มีผัก celery นะคะ แล้วก็มีแครอทแล้วก็มีพริกหวานสามสีแล้วก็มีมะเขือเทศสีดามาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปกติ dip นะฮะเขาก็จะใส่พวก dip นะไว้ตรงกลางแล้วก็จะลายรอบด้วยผักสีสันต่างๆก็มีตัวนี้ฮะแครอทซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นตัวกำหนดฟอร์มของตามภาชนะได้
ค่ะ
หั่นเฉียงนิดนึง
ค่ะ อันนี้หั่นตามการเจริญเติบโตของแครอทอีกป่ะพี่
ใช่ฮะถูกต้องครับเพราะเราจะได้เห็นตัวตัวตรงกลางมันนะแกนกลาง
ค่ะ
ต่อมาก็นี่ฮะพริกเราผ่าครึ่งไฟเนี่ย เราก็จะเห็นไส้ฮะเราต้องจัดการพวกไส้เอมันจะมีความเผ็ดนิดหนึ่ง
ค่ะ ไปเรามีขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ
โอเคคือใช่ฝรั่งเราก็มาจัดการคือดูลักษณะว่าขนาดกำลังพอดีคำควรจะประมาณไหนแล้ว ก็เหลือมะเขือเทศเชอรี่ก็อันนี้ก็สามารถทานเป็นลูกได้เลยเพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
หั่นครึ่งมันจะมีความเหลวมันจะเลอะมือ
ค่ะ
นะฮะเมื่อกี้ผักไอตัวพริกหวานฮะเราเอาไส้ออกเราต้องมาจัดการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆโอเคมาดูชิ้นที่ใหญ่ที่สุด ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวแครอทนะ
แครอท
ช่วยพี่ได้เลยก็คือทิ้งลงไปทิ้งไม่ให้เรียบร้อยพอได้สีส้มเสร็จแล้วเราก็มาดูตัวต่อไปก็คือใช้สีเขียว
สีเขียวค่ะ
สีเขียวเบรกนิดนึงต่อไปพริกสามสีโอเคเอาพริกวางเลยครับ
ของเรา
ใส่ทีละสองอัน โอเคมันเริ่มจะได้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเหลืออันสุดท้ายคืออะไรครับน้องนก
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศก็คือทิ้งวงในนะวิ่งรอบให้หมดเลย
ค่ะ ได้เลย
ครับ เป็นไงฮะ
โหพี่ค่ะ
ถ้ามองจากแนวข้างบนจะสวยมากเลยฮะ
ออกมาสวยมากเหมือนกับดอกไม้ รับกันกับที่พี่ขับจัดไว้ข้างบนเลยค่ะ นกว่าเราพร้อมแล้วค่ะสำหรับงานปาร์ตี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่ว่า พี่ขอสักอีกหนึ่งเมนู อ่าฮะเพราะว่าในเมื่อเรามีเครื่องจิ้มแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีเครื่องดื่มที่ทำให้รู้สึกสดชื่นก็ชื่อว่า Raspberry Refresh นะฮะ
ทีนี้เจ้า Raspberry Refresh เครื่องดื่มแสนสดชื่นของพี่เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
อ๋อก็แน่นอนครับชื่อก็บอกแล้วครับว่า Raspberry ก็นี่ไงครับเอ่อสีแดง Raspberry สดนะฮะ
อืม
นะฮะ
เอ๊ะแต่ถ้าเราหาซื้อ Raspberry ลำบากหรือว่าราคามันค่อนข้างสูงเนี่ยเราใช้อะไรทดแทนได้ไหมคะ
อ๋อเยอะแยะเลยครับเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะฮะก็มีสตรอเบอรี่ก็ได้นะฮะที่ออกเป็นเชอร์รี่แดงก็ได้แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่ฮะเลมอนเหลือง น้ำผึ้งนะฮะ
เดี๋ยวทีนี้เห็นของจัดละลานตาไปหมดเลยเราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะเนี่ย
ใช้ตัวของเนี่ยฮะพิมพ์น้ำแข็ง
โหพิมพ์น้ำแข็ง
ฮะพิมพ์น้ำแข็งใช่ฮะ
พิมพ์น้ำแข็งบ้านพี่ขาบไม่เหมือนของที่บ้านเราเลยนะคะเนี่ยดูสิคะเป็นแท่งยาวสวยเลย
ตัวนี้ฮะเราจะเอาตัวพิมพ์น้ำแข็งเนี่ยมาทำให้เอ่อมันมันดูมีลูกเล่นแรกเลยก็คือนี่ฮะเอ่อขอราสเบอร์รี่พี่นิดหนึ่งครับโอเคเราจะใช้ตัวของราสเบอร์รี่นะแบ่งเป็นสองส่วนนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อราสเบอร์รี่มันก็มีคุณสมบัติคือมันจะเบาๆอยู่แล้วแล้วก็แค่บุบๆเขาเอง สีมันจะสวยมากเลยครับ
ค่ะ
นะ
หูสีแดงสดใช่ค่ะ
ครับ น้ำผึ้งให้พี่ฮะพอน้ำแข็งละลายความหวานจะค่อยๆออกแล้วก็นี่ฮะน้ำเปล่าฮะ นี่ก็จะได้ส่วนที่เราจะเอาไปไปแช่แข็งนะฮะ
ค่ะ
เอาราสเบอร์รี่ฮะหยิบใส่ช่องนะสามสี่ลูกใส่แบบไม่เรียบร้อยก็ได้ฮะ
ค่ะ
ทิ้งทิ้งลงไป
เรื่องใส่ไม่ให้เรียบร้อยดูเป็นธรรมชาตินี่นกสามารถทำให้ไม่เรียบร้อยเป็นธรรมชาติได้นะคะ
อ่าราดไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเขย่า
อ๋อค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาตัวพิมพ์นี้ฮะไปเข้าช่องแช่แข็งนะฮะ ฟรีซไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โหพี่ขาคะทีนี้เรามีเวลาแช่น้ำแข็งตั้งชั่วโมงหนึ่งทำอะไรรอเดียวพี่
ก็เรามีมะนาวโซดาสำเร็จอยู่แล้วนะฮะในเมื่อพูดถึงมะนาวโซดาก็ควรจะมีมะนาวใส่ลงไปด้วยอ่าน้องนกช่วยพี่หั่นนะฮะหั่นแว่นตามขวางเลยฮะ
ค่ะ เอ๊ะพี่ขาบสงสัยมานานแล้วค่ะเวลาเราหั่นมะนาวเพื่อที่จะคั้นเอาน้ำมาเนี่ยมันมีวิธีการหั่นยังไงให้น้ำออกมาเยอะที่สุดไหมคะ
ว่า เราต้องเลือกลูกมะนาวก่อนนะฮะที่ดูแล้วรู้สึกเอ่อเขียวสดนะฮะเราก็เอาลูกมะนาวตัวนี้ครับมานวดคลึงก่อนตัวของเยื่อข้างในมันก็จะแตก
ค่ะ ค่ะ
พอแตกแล้วน้ำมันก็ปริมาณมันก็ก็จะออกเราก็เอาตัวนี้ฮะใส่ลงไปได้แต่ห้ามทิ้งขวางลงไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลามองไปนะมันจะต้องเห็นแว่นของมะนาวด้านข้างอ่ะถ้าถ้านอนมันจะไม่เห็นวงกลมของมะนาวไม่สวยโอเคงั้น
ค่ะ
น้ำแข็งน่าจะได้แล้ว
ค่ะ
พอเป็นพิมพ์อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับน้องนกก็จับบิดไปบิดมานะ
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำแข็งใส่ตามชอบ สองสามก้อนได้เลยฮะ ทุกอย่างเสร็จแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือมะนาวโซดา
ค่ะ
อ่าน้องนกช่วยพี่เทใส่พร้อมเสิร์ฟได้เลยฮะ
โห ทีนี้ปาร์ตี้ของเราก็เพียบพร้อมแล้วนะคะ มีทั้ง dip แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย
ครับ
ทีนี้พี่ขาบจะต้องได้เวลาทำงานถ่ายภาพเครื่องดื่มกันก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะว่าเครื่องดื่มมันมันมันค่อนข้างเร็วน้ำแข็ง
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราเราขึ้นไปชั้นบนเลยดีกว่าไหม
โอเคค่ะพี่นกช่วยถือนะคะ
โอเคได้ฮะไป
Living in shape in shape Living in shape in shape มาดมั่นแต่คงความเป็นผู้หญิงจากมากิยาชชิเซโด บัตรเครดิตกรุงศรี จี อี มากกว่าที่คุณคิด นกสงสัยมาตลอดเวลาเลยค่ะว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะดึงให้ภาพอย่างเช่นภาพอาหารเนี่ยสวยเด่นขึ้นมาเพราะดูของเราเนี่ยมันเยอะมากจนละลานตาไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ก็มีหลายเหตุผลนะฮะส่วนตัวของพี่เองเนี่ยชอบในเรื่องของทำเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ให้ดูพิเศษ present ดูความเป็นธรรมดาของเขา
ค่ะ
ในการถ่ายอาหารเนี่ยหรือทำสไตล์ก็แล้วแต่เนี่ยองค์ประกอบของอาหารมันยังไม่ไม่หมดมันยังต้องมีเรื่องของ prop ด้วยคือ concept ของงานที่เราจะถ่ายลงใน magazine แล้ว magazine เดือนนั้นอ่ะจะออกในช่วงไหนเวลาใด
ค่ะ
อย่างที่เราจะทำเทปวันนี้คือจะออกในช่วงของวาเลนไทน์ธีมขอให้ลิงก์สีของวาเลนไทน์เข้าเข้ามาแล้วก็ส่งสีของ
ค่ะ
prop ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวของไข่เยี่ยวม้า
ค่ะ
สีชมพูกับสีขาวแล้วก็มีการ์ดที่เขียนว่า The Flower of Love นะฮะตัวของอันนี้ก็เช่นกันนะฮะมีดกับส้อมเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผูกริบบิ้นสีบานเย็นสีชมพูนิดหนึ่งก็ดูหรูหราขึ้น
ค่ะ แล้วสีชมพูของพี่เนี่ยก็มีหลากหลายเฉดนะคะไม่ใช่ว่าทุกๆคู่จะผูกด้วยสีบานเย็นอย่างเดียว
ถูกต้องฮะเพราะว่าในการถ่ายรูปให้สวยนะครับสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือว่าเราต้องให้มีความหลากหลาย
ค่ะ
ของสีสันถ้าเราใช้สีเดียวส่งไปเนี่ยมันสวยก็จริงแต่ว่ามันจะดูไม่เป็นธรรมชาติที่สำคัญที่สุดในการจัดอของให้สวยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่พิเศษสุดคืออะไรครับน้องๆรู้ไหมอยากรู้ไหม
อืมถ่ายไม่ออกเลยค่ะ
คือคนฮะ
อืม
คนเนี่ยคือจะทำให้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมีชีวิตมีเรื่องราว ฉะนั้นเวลาถ่ายงานอะไรก็ตามนะพี่ก็พยายามจะให้คนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือแค่บางส่วน
ถ้าอย่างนั้นเชิญพี่ขาบทำงานตามสบายเลยนะคะแล้วนกขอเป็นผู้ช่วยดีกว่า
โอเคครับน้องๆช่วยหยิบกล้องให้พี่หน่อยครับการถ่ายก็ง่ายมากฮะแค่ทำให้เขารู้สึกว่าดูเป็นอาหารยิ่งขึ้น เป็นไงฮะ
อืมค่ะ
สีสัน
สวยงามแล้วช้อนข้างหลังนี้มันก็ช่วยส่งให้มันดูมีองค์ประกอบที่มีอะไรมากขึ้นจริงๆค่ะ
ใช่ฮะ โอเคงั้นเมนูต่อไปให้น้องนกเป็นผู้ช่วยพี่แล้วกันอ่ะพี่ต้องการให้คนเข้ามา
ค่ะ
ถืออย่างนี้ฮะมันก็จะได้อาหารก็จะได้เยอะขึ้นโอเค
อยากเห็นจังเลยนะคะเนี่ยพอขึ้นเป็นปกแล้วจะสวยขนาดไหน
เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูครับ แต่ว่าเอ๊ะท้องพี่รู้สึกร้องจ๊อกๆแล้วครับ
เออใช่พี่ขาบอยากได้นางแบบแบบกำลังทานอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
โอเครอละแล้วเรามานั่ง